สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนเพจฟอร์ดไก่นะคะ วันนี้ไก่อยู่ที่พระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยด้านหลังไก่นะคะ คันนี้เป็น เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะคะ จะเป็นรถรุ่นสปอร์ตนะคะ เจ้าสีเทาคันนี้นะคะ เราจัดทรงให้ใหม่หล่อรอบคันเลยนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นกับ ห้าพัน บาท เพิ่มออปชั่น ห้าหมื่นแปดพัน นะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน มาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าคู่หน้า พร้อมกับฝาท้ายแบบแฮนด์ฟรีนะคะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะว่าเราใส่อะไรให้กับเจ้าสปอร์ตคันนี้บ้างนะคะ ในส่วนของด้านหน้า ด้านหน้าคันนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าออกแบบใหม่นะคะ เป็นทรงของ Victor หล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับช่องระบายอากาศในห้องเครื่องนะคะ ถึงเจ็ดช่องเลย สำหรับ ไฟนะคะ ไฟของเขาจะเป็นไฟ เลือกไฟส้มหรือจะเป็นไฟสีขาวก็ได้เป็นไฟสิวนะคะ มีมาให้เรียบร้อยเลย พร้อมกับไฟคู่หน้า คู่หน้าของเราเป็นไฟสูงนะคะ ตัวนี้เป็นไฟกล่องนะคะ ใช้งานได้จริงซ้ายขวาเลย ในส่วนของครอบไฟหน้านะคะ เราทำการครอบให้ เรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนกันชนด้านหน้านะคะ เป็น ชุดของ Victor ทรงนี้นะคะจะมาจับคู่มาเลย ในส่วนของด้านหน้า คิ้วคิ้วล้อและก็ด้านหลังนะคะ เว้นเว้าเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เราทำการครอบให้นะคะ เสริมความหล่อและก็ความมีมิติให้กับเจ้ารถคันนี้ ในส่วนของคิ้วมาในเซตเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูยางกันนะคะ ยางคันนี้เป็นยางใหญ่ๆนะคะ เป็นยางของโตโยต้าจับคู่มากับแม็กของเลนโซนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ซีรีส์นี้เป็นที่นิยมมากเลยลายของวัยรุ่นดูไบเลยนะคะ ลูกค้า เลือกได้ request ได้นะคะ ในส่วนของเจ้าสปอร์ต กล้องนะคะ มาพร้อมกับกล้องรอบคันเลย สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตัวนี้เป็นแพ็กเกจเสริมนะคะ สั่งตรงจากโรงงานเลย ครอบมือจับเราใส่ให้นะคะ คิ้วกันศาสตร์เราใส่ให้ ราวหลังคานะคะ รุ่นนี้เราก็ทำสีให้เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะ หล่อๆเท่ๆเลย ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ ไฟท้าย signature ของเจ้าสปอร์ตนะคะ ก็จะเป็นทรงของเจ้า มัสแตงแบบนี้เลยหล่อๆแบบนี้นะ เรา ครอบไฟท้ายให้เรียบร้อย ในส่วนของกันชนด้านหลังนะคะ เราใส่ชุดของ Victor ครอบมาให้เป็นท่อนะคะ เป็นแบบสี่ท่อแบบนี้เลย เป็นท่อแต่งนะคะ แต่งเสริมความหล่อ เสริมความมีมิติให้กับเจ้าสปอร์ตคันนี้นะคะ ในส่วนของภายในนะคะ มีออปชั่น มีมิติของภายในนะคะ จะเป็นเบาะ เบาะที่เราสั่งตรงมาเลย เป็นเบาะมาจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าคู่หน้า พร้อมกับจอนะคะ จอกลางนะคะ ขนาด สิบ สิบสอง นิ้วนะคะ มาพร้อมกับ Wireless Charger นะคะ พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า พวงมาลัยของเราเป็นไฟฟ้านะคะ สำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจชื่นชอบ อยากได้รถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่ง เป็นรถครอบครัวไว้ใช้ โทรหาไก่ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า ทักแชท add ไลน์เมมเบอร์ไลน์ขึ้น มีโปรดีๆ อยากได้เงื่อนไข โทรมาสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้ไก่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของฟอร์ดไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ